CR-V Gen ห้า นะครับ มันจะเริ่มปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ไปหมดปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือเจนก่อนปัจจุบันนั่นแหละ อาการประจำรุ่นส่วนตัวที่เคยใช้นะ ไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจออะไรกับตัว อ๋อมีนิดเดียว นิดนึงคือคอพวงมาลัยลั่น มีลั่นบ้าง บางคันมี มี แต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงนะ
แหลกไอแพรเพ
คือรำคาญ ไม่ใช่ ไม่ใช่แหลกเลยแหละ แหลก เวลาเลี้ยวเราเร่งส่งไปอ่ะจะมีแตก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 บ้าง แต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงชนิดที่ว่าแบบโอ้เป็นอันตรายไม่หรอกคือรำคาญ เครื่องเกียร์เท่าที่ดูไม่ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอลูกค้าบ่นอะไร ทั้งเครื่องทั้งเกียร์โอเคใช้ได้ ดีเซลอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะล็อตแรกๆได้ยินมาบ้าง เรื่องกลิ่นเข้าไปในห้องโดยสารอะไรเงี้ยกลิ่นควันอะไรเงี้ยเท่าที่ดูก็ไม่มีอะไรไม่มีนะฮะผมว่าปัญหามีบ้างก็เล็กน้อยแต่ว่าหลักๆนี่ไม่มีนะครับส่วนอาการก็มีแค่แหลกแหละ เรื่องยางแน่นเครื่องก็ดีขึ้นแล้วทนนะทนขึ้นไม่ไม่ได้สะท้านง่ายแล้ววัสดุคิ้วรีดน้ำดีขึ้นนะครับไม่ค่อยเจอกรอบไม่ค่อยเจอแตกส่วนเบาะภายในก็ทนขึ้นฮะถูแล้วไม่ค่อยพองแล้วนะครับไม่ค่อยพองอืมโดยรวมถือว่าดีขึ้นนะฮะเป็นเจนที่ห้าก็ต้องดีแล้วล่ะแก้ต้องแก้กันมาอยู่ตัวแล้วแต่ที่เด่นมากๆเลยคือเรื่องของอ่าการกินน้ำมันที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วคือไม่ได้น่าเกลียดเหมือนเจนแรกๆคืออยู่ตัวแล้วคือประมาณสิบ สิบต้นได้นี่คือโอเคสุดยอดแล้วนะฮะออปชันก็ให้มาเยอะนั่งสบายนุ่มขึ้นนะครับกว้างนะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมชอบส่วนตัวจะชอบรุ่นห้าที่นั่งมากกว่านะฮะเพราะว่าเวลาห้าที่นั่งเนี่ยถ้าไปเทียบกับเจ็ดที่นั่งเวลาพับถึงจะพับเบาะไปเนี่ยห้าที่นั่งจะขนของได้เยอะกว่าและเจ็ดที่นั่งนั่งกันจริงๆอ่ะเด็กมันจะไม่ค่อยยอมนั่งหรอกเท่าที่เคยไล่ให้ไปนั่งมันก็จะปีนกลับมาเพราะมันเล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าซื้อจริงๆห้าที่นั่งน่าจะคุ้มกว่ามือสองจริงๆเล่นไซส์ใหญ่อะคุ้มนะเออถ้าเลือกแบบตัวท้ายๆปียี่สิบ
ขนาดขนาดเด็กยังปีนหนี
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยที่เป็น minor change แล้วโอ้โหราคาคุ้มถ้าตัวแรกก็ยิ่งคุ้มเลยแต่ว่าแลกกับอายุที่แก่ไปนิดหนึ่งก็ก็โอเคผมว่าเล่นได้ทั้งเบนซินทั้งดีเซลเล่นได้เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อติดบ้านไว้เป็นคันที่สองที่สามนะครับอ่าไว้ไว้เป็นรถครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากลงทุนระดับล้านสี่ล้านห้าวันนี้ท่านท่านลงทุนแค่ครึ่งเดียวนะครับได้อายุรถสักแปดปีเจ็ดปีหกปีกำลังสวยนะครับโดยที่
รถครอบครัว
cost maintenance ก็โอเคอาจจะสูงกว่า Civic ไหมสูงกว่าแต่ก็ไม่ได้สูงชนิดที่ว่าเอื้อมไม่ถึงนะฮะและอัตราสิ้นเปลืองอัตราความประหยัดถือว่าปรับปรุงขึ้นมาดีมากแล้วนะครับปัญหาอะไรใหญ่โตไม่ค่อยมีแล้วคือแก้มาจนอยู่ตัวแล้วแล้วก็หมดจากเจนนี้ไปคือจะไปทางไฮบริดซะเยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้เทคโนโลยีเก่าที่มีความเสถียรที่ Honda ทำมาจนชำนาญก็ต้องเป็นเจนนี้แล้วล่ะนะอ่ะเล่นได้จ้า